สวัสดีจ้า แม่ฝนพากินพาทำมาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้แม่ฝนก็พามากินยำปูดองเลยจ้ะพี่น้อง ยำปูดองปูนาเฮานี่นะจ้ะ ตูก็ทั้งน้อยทั้งใหญ่นะพี่น้องเนาะ มากินนำกันเด้อจ้ะ ผักแกล้มก็มีหยังบ่หลาย มีบักเขือ แล้วก็บักแตงกวาจ้ะพี่น้อง มากินนำกันเลยจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้แม่ฝนก็กินกับข้าวเหนียว ซื้อเข้ามาเหมือนเดิม บ่มีเวลานึ่ง จ้ำก่อนเลย <laughs> ขออนุญาตใส่มือเด้อ ปูดอง ปูน้อย ผักกระเฉด กระเทียมโทน จ้ำ มันบ่แม่นหนา มันวางไข่ ถ้าหนามันวางไข่มันอยู่นี่ โอ้ แซ่บ กล้ามใหญ่ เกลือเปาะ มันยังอ่อนอยู่ ผักกระเฉด มัน ขามันแข็งเลย เอาขามันทิ้ง ซดน้ำมัน ดูดจวดๆ ดูดจวดๆ ไผได้กินยำปูนามันคือสุดยอดแล้ว ฮู้บ่ ฟินกับกะปู จนลืมกินผัก ตัวสุดท้าย อร่อยมาก เอาล่ะพี่น้องจ๋า แม่ฝนก็พอแค่นี้ละจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ไผที่มาเห็นคลิปแม่ฝนก็ขอให้สุขภาพร่างกายได้แข็งแรงเด้อจ้ะ คิดสิ่งใดก็สมหวังปรารถนาทุกๆ คนจ้ะ คิดได้เงินก็ได้เงิน คิดได้ทองก็ได้ทองจ้า แค่นี้ละจ้ะ บ๊ายบาย เสียงไก่ก็ฮ้อง